ครับผมนำพี่น้องมาถึง บทเรียนการเผชิญหน้าตัวเองบทที่ สิบสี่ ความสัมพันธ์ในชีวิตคู่สมรส ตอนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในความหมายของบทเรียนนี้ เกี่ยวข้องกับการสร้างสาวกนะครับ ขณะเดียวกันก็เมื่อ สร้างสาวก ก็จะสามารถที่จะให้คำปรึกษาด้วย พระคัมภีร์ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับบทที่ สิบสี่ นี้ ความสัมพันธ์ในชีวิตคู่สมรสนะครับ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ ห้า ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และก็ข้อที่ ยี่สิบห้า จงยอมฟังกันและกันด้วยความเคารพในพระคริสต์ ฝ่ายสามีก็จง รักภรรยาของตน เหมือนอย่างที่พระคริสต์ได้ทรงรักคริสตจักรและทรงประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักร ความสัมพันธ์ในการแต่งงานคือการสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างพระเยซูคริสต์และคริสตจักรของพระองค์ ชีวิตสมรสถ้าปราศจากพระเยซูคริสต์แล้ว จะเกิดปัญหาที่ยุ่งยากมากมาย เพราะ การใช้ชีวิตคู่สมรสนั้นเป็นการดำเนินชีวิตที่ต้องเผชิญกับความบาปของแต่ละคนที่ปกปิดไว้ และจะนำออกมาเปิดเผย ในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะครับ แม้ว่าทั้งสองคนจะเคยเป็นเพื่อนสนิทชิดเชื้อต่อกันนะครับ บางครั้งอาจจะบางคู่บ้านอยู่ติดกันนะครับ ไปโรงเรียนเดียวกัน เติบโตมาด้วยกันนะครับ แต่เมื่อเขาทั้งสองได้แต่งงานกัน เขาจะกลายเป็นคนแปลกหน้าต่อกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งกว่านั้นก็ ถ้าปัญหาไม่ได้รับการแก้ไขก็ยิ่งจะลึกลงลึกลงนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่ ครองคู่กัน จนถึง สิบ หรือ ยี่สิบ ปีนี้ ดังนั้น เนื่องจาก ภูมิหลังของแต่ละฝ่ายนะครับ แต่ละคนก็มาจากแนวทางการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันนะครับ พ่อแม่ซึ่งเป็นภูมิหลังเดิมจะมีความแตกต่างกันในการเลี้ยงลูกนะครับ ในการปรัชญาต่างๆที่นำมาในการเลี้ยงนั้นก็แตกต่างกัน เช่น แนวทางการ เลี้ยงลูกอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ มีความประหยัดอดออมเป็นที่ตั้งนะครับ ใช้ชีวิตตามแนว ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง คือมีการจับจ่ายที่ใช้ความระมัดระวังทุกบาททุกสตางค์ แต่อีกครอบครัวหนึ่ง อาจจะมีฐานะค่อนข้างจะมีฐานะทางการเงินนะครับมีสภาพเศรษฐกิจที่ดี คือมีการจับสามารถจับจ่ายตามภาวะอารมณ์และความรู้สึกได้เลยนะครับอยากจะได้อะไรก็ได้โดยไม่ต้องกังวลนะครับ บางครอบครัวก็มาจากลักษณะของผู้ปกครองเช่น พ่อที่มีความเข้มงวดนะครับ แล้วก็ มีความเด็ดขาดในการบริหารจัดการครอบครัว และอีกส่วนอีกครอบครัวหนึ่งนะครับเป็นครอบครัวที่มีชีวิตที่เรียบง่ายนะครับ มีอิสระใช้ชีวิตอย่าง สมถะนะครับแล้วก็มีความนุ่มนวลมีความยืดหยุ่นในการเลี้ยงลูกนะครับให้โอกาสในการที่แสดงออกแล้วก็ประพฤติตนด้วยความไว้ใจซึ่งกันและกันนะครับเมื่อทั้งสองฝ่ายมาอยู่ร่วมกัน จึงได้มีโอกาสถ่ายทอดแนวทางในการถูกเลี้ยงดูมาจากภูมิหลัง มาจากหลักการในการเลี้ยงดูบุตรของตน แหล่งที่มาของภูมิหลังอีกประการหนึ่งก็คือว่า ปรัชญาหรือจิตวิทยาที่ได้จากสังคม ได้จากละครได้จากบทโทรทัศน์นะครับ จาก ภาพยนตร์ ที่นำมาเป็นแนวทางในการแสดงออกถึงความรักที่มุ่งเน้นต่อความรู้สึกที่ดีทางอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นการจัดฉากให้เกิดความรักที่งอกงามท่ามกลางบรรยากาศที่ดีท่ามกลาง ดวงอาทิตย์ตกยามเย็นบนชายหาด คู่รักก็จะมีการพอดรักท่ามกลางบรรยากาศที่แสนโรแมนติก ผู้คนก็เข้าใจว่านี่แหละคือความรักของเราทั้งสองนะครับเรามีเรา ก็หมายความว่า ความรักก็บรรเจิดขึ้นแต่ในความเป็นจริงแล้วชีวิตของเราเป็นอย่างไรครับชีวิตของเรา โดยเฉพาะสภาพปัจจุบันนี้เราต้องเผชิญกับสภาพเศรษฐกิจ ที่เปลี่ยนแปลงอย่างตลอดเวลานะครับต้องเผชิญกับ โรคภัยไข้เจ็บหรือโรคระบาดต่างๆนะครับ รวมถึงระบบการเงินการทำงานและความรับผิดชอบที่มีต่อลูกทั้งในเรื่องของค่าเทอมนะครับการเรียนที่เปลี่ยนไปแม้กระทั่ง การที่จะต้องทำงานหารายได้ให้เพียงพอสำหรับครอบครัว จึงเกิดประเด็นที่คู่สมรสจะต้องแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันตลอดเวลาครับมีความขัดแย้งกันตลอดเวลา และนี่คือสิ่งที่ท้าทายมากเลยใช่ไหมครับในการที่เราจะแสวงหา แนวทางการแก้ไขที่ยั่งยืน และก็เสถียรภาพในครอบครัว ดังนั้น ชีวิตคู่ถ้าปราศจากพระเยซูคริสต์แล้วจะทำให้เกิดปัญหาที่ยุ่งยากมีความสับสน และยากที่จะเข้าใจได้ ดังนั้นบทเรียน ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในชีวิตคู่สมรสจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และในพระคัมภีร์ก็ไม่ได้กล่าวถึงตัวอย่างการใช้ชีวิตสมรสไว้มากนักนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญควรตระหนักก็คือว่าบริบทรวมของพระคัมภีร์แล้ว ได้กล่าวไว้ในลักษณะของการดำเนินชีวิตที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า หมายความว่าถ้าบุคคลนั้นได้ดำเนินชีวิตมีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าผ่านกระบวนการการเชื่อฟังแล้วก็มีความเพียรสู้ในการเผชิญปัญหาโดยการพึ่งพาความหวังในพระสัญญาของพระเจ้าที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ และได้รับกำลังอันพิเศษในการดำเนินชีวิต ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ อยู่เป็นอย่างดีแล้ว บุคคลนั้นจึงสามารถที่จะมีชีวิตคู่ได้อย่างสมบูรณ์ และก็ได้อย่างสมบูรณ์ดีด้วยเช่นกันนะครับ หรืออาจจะกล่าวได้ว่าเขาพร้อมที่จะแต่งงานแล้วนะครับ ถ้าคุณดำเนินชีวิตที่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้าอย่างใกล้ชิดสนิทสนมนะครับเช่น มีความรัก ที่จะสนทนากับพระเจ้าด้วยการเฝ้าเดี่ยว มีความปรารถนาที่จะเชื่อฟังดำเนินชีวิตอยู่ในทางที่ชอบธรรมหิวกระหายความชอบธรรมอยู่แล้ว หรือดำเนินชีวิตอยู่ฝักใฝ่อยู่ในฝ่าย พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งส่งผลต่อลักษณะ พฤติกรรมอุปนิสัยเหมือนดังพระลักษณะของพระเยซูคริสต์เช่น พระองค์ทรงมี ท่าทีของการเชื่อฟังพระบิดาด้วยสุดจิตสุดใจพระองค์ทรงมีท่าทีของการเสียสละ พระองค์ทรงมีท่าทีในการปฏิบัติผู้อื่นในฐานะที่เป็นทาสนะครับนี่เป็นการแสดงออกถึงความพร้อมของบุคคลนั้นที่พร้อมที่จะมีชีวิตคู่ นะครับ และจุดประสงค์ของบทที่สิบสี่นี้ก็คือว่าเพื่อนำเสนอแผนการของพระเจ้าสำหรับความสัมพันธ์ในการแต่งงานนะครับ ลำดับต่อไปก็คือว่าเพื่อสอนวิธีการแก้ไขปัญหาการแต่งแต่งงานในลักษณะที่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย ลำดับต่อไปก็คือว่าเพื่อ ใช้หลักการ นี้ในความหวังอยู่ในพระคำของพระเจ้านะครับผ่านกรณีศึกษาต่อเนื่องก็หมายความว่า จะต้องมีการศึกษาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เชื่อฟังพระวจนะอย่างต่อเนื่องจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณและสามารถที่จะให้คำปรึกษาแก่ ครอบครัวอื่นได้หรือบุคคลอื่นได้ครับ ขณะเดียวกันก็มีหลักการที่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับ พื้นฐานของพระคำของพระเจ้าที่เป็นมาตรฐานในการที่จะแก้ไขปัญหาในหลักการที่หกสิบนะครับซึ่งมีการบันทึกแยกไว้ส่วนหนึ่ง ก็พี่น้องสามารถทบทวนได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับหลักการที่หกสิบ การสมรสไม่ใช่ การ ดำเนินการ ตามความสะดวกสบายของสังคมนะครับหรือค่านิยมของสังคม หรือออกแบบมา เพื่ออยู่รวมกันเท่านั้น แต่เป็นการแต่งตั้ง โดยพระเจ้านะครับให้เป็นพันธสัญญาแห่งมิตรภาพและการเสริมสร้างซึ่งกันและกันตลอดไปจนกว่าจะ เสียชีวิตจากกันนั่นเองนะครับ หนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ด ข้อที่สิบถึงสิบเอ็ด ส่วนคนที่แต่งงานแล้วข้าพเจ้าขอสั่งมิใช่ข้าพเจ้าสั่งเอง แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงบัญชาว่า อย่าให้ภรรยาทิ้งสามีแต่ถ้านางทิ้งสามีไปอย่าให้นางไปมีสามีใหม่ หรือไม่ก็ให้นางกลับมาคืนดีกับสามีเก่า และขออย่าให้ สามีอย่าล้างภรรยาเลยนะครับและขออย่าให้สามีอย่าร้างภรรยาเลยนะครับ ลำดับต่อไปเป็นหลักการที่หกสิบเอ็ดนะครับซึ่งปรากฏอยู่ในบทที่สิบสี่นี้นะครับ ความสัมพันธ์ของคู่สมรส ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้เขาทั้งสองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และเป็นเนื้ออันเดียวกันอย่างถาวรครับ ปฐมกาลบทที่สองข้อที่ยี่สิบสี่ เหตุฉะนั้นผู้ชายจึงจะจากบิดามารดาของเขาไปผูกพันกับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้ออันเดียวกัน พระธรรมมาลาคีบทที่สองข้อที่สิบสี่ เจ้าถามว่าเหตุใดพระองค์จึงไม่รับ เพราะว่าพระเยโฮวาทรงเป็นพยานระหว่าง เจ้ากับภรรยา คนที่เจ้าได้มาเมื่อหนุ่มนั้น แม้ว่านางนั้นจะเป็นคู่เคียงของเจ้าและเป็นภรรยาของเจ้าตามพระสัญญาเจ้าก็ทรยศต่อนาง ดังนั้นชีวิตสมรสคือ การกระทำพันธสัญญาที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ในข้อที่สิบหกนะครับในพระธรรม มาลาคีบทที่สองข้อที่สิบหก พระเจ้าตรัสว่าเราเกลียดการหย่าร้าง เพราะพระเยโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสว่าเราเกลียด ชังการหย่าร้าง เพราะคนหนึ่งปกปิดความทารุณด้วยเสื้อผ้าของตน พระเยโฮวาห์จอมโยธาตรัสดังนี้แหละ เพราะฉะนั้นจงเอาใจใส่ต่อวิญญาณของเจ้าให้ดี อย่าเป็นคนทรยศ ปฐมกาลบทที่สองข้อสิบแปดนะครับพระเจ้าได้ทรงประทานคู่สมรสให้เป็นคู่อุปถัมภ์ซึ่งกันและกัน พระเยโฮวาห์พระเจ้าตรัสว่าซึ่งมนุษย์นั้นจะอยู่คนเดียว ก็ไม่เหมาะ เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ให้กับเขา ข้อที่ยี่สิบสี่บอกว่าให้เป็นเนื้ออันเดียวกัน เหตุฉะนั้นผู้ชายจึงจะจากบิดามารดาของเขาจะไปผูกพันกับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้ออันเดียวกันนะครับ มาระโกบทที่สิบข้อที่เก้าอย่าให้ใครแยก เขาจากกันเหตุฉะนั้นซึ่งพระเจ้าได้ทรงผูกพันกันไว้แล้วอย่าให้มนุษย์ทำให้พรากจากกันเลยนะครับ งั้นชีวิต คู่สมรส <coughs> คือความสัมพันธ์สนิท แบบเนื้อเดียวกันนะครับไม่เพียงแต่ ในด้านร่างกายเท่านั้นแต่ยังอยู่ในใจของทั้งสองฝ่ายด้วย และนี่คือเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้าด้วย และการใช้ชีวิตคู่สมรสก็เป็นการ ดำเนินอยู่เพื่อพระเจ้านะครับไม่ใช่เป็นการดำเนินอยู่เพื่อ แสดงถึงความพึงพอใจของคู่สมรสเท่านั้น เมื่อคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าแน่นอนคุณจะรักคู่สมรสของคุณอย่างแน่นอนด้วยเช่นกันนะครับ คุณจะต้องได้รับการฝึกฝนเพื่อให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพอพระทัยในการดำเนินชีวิตสมรสนะครับ ในพระธรรมโคโลสีบทที่ สามข้อที่ สิบแปดนะครับในสายพระเนตรของพระเจ้านั้น คู่สมรสมีคุณค่าเท่าเทียมกัน ฝ่ายภรรยาจงยอมฟังสามีของตน ซึ่งเป็นการสมควรในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในข้อที่สิบเก้านะครับ ฝ่ายสามีก็จงรักภรรยาของตน อย่ามีใจขมขื่นต่อนาง หนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สิบนะครับพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ขอให้ท่านเห็นพ้องกันในทางวาจา และไม่มีการแตกแยกกันระหว่างพวกท่าน แต่ขอให้ท่านเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในทางความคิด และตัดสินอย่างเดียวกันนะครับ แล้วก็พระลักษณะของพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นมีลักษณะของความ เข้มงวดนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันพระองค์ก็ทรงมีพระลักษณะของความเมตตากรุณาที่คุณทรงบริสุทธิ์นะครับ ทุกคนจะต้องรับการพิพากษาเหมือนกัน สามีหรือภรรยา จึงไม่ใช่ผู้ที่ตัดสินใจตาม กำลังธรรมชาติของตนนะครับแต่มาจากหลักการที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของพระวจนะคำของพระเจ้า ซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ เมื่อสามีภรรยาแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าร่วมกัน จึงจะเกิดความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และก็นี่เป็นตัวชี้วัดของการดำเนิน ชีวิตคู่สมรสนั่นเองนะครับ ลำดับต่อไปเป็นเรื่องของคำพูดหรือการกระทำที่ต้องอยู่บนพื้นฐานของพระวจนะคำของพระเจ้าครับ ตัวอย่าง สิ่งเหล่านี้จะอยู่ในรายละเอียดในการดำเนินชีวิตแม้กระทั่งภรรยาทำความสะอาดบ้าน นี่ก็เป็นการเชื่อฟัง ถึงการ เชื่อฟังพระคำของพระเจ้านะครับเราไม่ได้ทำเพื่อที่จะ เอาใจผู้ใดผู้หนึ่งนะครับแต่ว่าทำโดยการสำนึกในการที่จะทำตามพระวจนะของพระเจ้าถึงการการเป็นทาสและการปรนนิบัติซึ่งกันและกันนะครับส่วนสามีก็เช่นกัน การปฏิบัติหน้าที่ การรับผิดชอบครอบครัวเป็นการเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าที่จะปฏิบัติเช่นนี้นะครับเป้าหมายอยู่ที่พระองค์ทรงเป็นศูนย์กลางมีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตคู่นั่นเองนะครับ โรมบทที่สิบสองข้อที่สิบนะครับ เป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าให้ทั้งสองฝ่ายปฏิบัติซึ่งกันและกัน จงรักกันฉันพี่น้องส่วนการให้เกียรติกันและกันนั้นจงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว หนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดนะครับข้อที่สามถึงห้า สามีพึงประพฤติต่อภรรยาตามสมควร และภรรยาก็พึงประพฤติต่อสามีตามควรเช่นกัน ภรรยาไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตน แต่สามีมีอำนาจเหนือร่างกายของภรรยา ทำนองเดียวกันสามีไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตนแต่ภรรยามีอำนาจเหนือร่างกายของสามี อย่าปฏิเสธการอยู่ร่วมกัน เว้นแต่ได้ตกลงกันเป็นการชั่วคราวเพื่ออุทิศตัวในการถืออดอาหารและการอธิษฐาน แล้วจึงค่อยมาอยู่ ร่วมกันอีกเพื่อไม่ให้ซาตานชักจูงให้กระทำผิด เพราะตัวอดไม่ได้นะครับ สามีหรือภรรยาไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของตนในเรื่องความสัมพันธ์ทางร่างกายนะครับจะต้องตอบสนองให้อีกฝ่ายหนึ่งโดยใจถ่อมนะครับความรักคือการให้ ไม่ใช่ การรับแต่ฝ่ายเดียว มาระโกบทที่ สิบ ข้อ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า แต่ในพวกท่านหาเป็นอย่างนั้นไม่ถ้าผู้ใดใคร่จะเป็นผู้ใหญ่ในพวกท่านผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติท่านทั้งหลาย และถ้าผู้ใดใคร่จะเป็นเอกเป็นต้น ผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ รับใช้ คนทั้งปวง เพราะว่าบุตรมนุษย์ไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติ แต่ท่านมาเพื่อจะปฏิบัติเขาและประทานชีวิตของท่านให้เป็นค่าไถ่คนเป็นอันมาก ค่านิยมของพระเยซูคริสต์แตกต่างจากหลักการทั่วไปคือ มาเพื่อ พระองค์มาเพื่อที่จะเป็นทาสนะครับปฏิบัติผู้อื่นด้วยการเชื่อฟังพระบิดาและก็ถ่อมพระทัยลง เพื่อที่จะทำตามให้พระองค์ได้ทรงพอพระทัยให้พระบิดานั้นได้ทรงพอพระทัยนะครับ แล้วก็ตัวชี้วัดของการดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพึงพอตัวเองนะครับ ตัวชี้วัดตัวนี้ก็แสดงออกมาก็คือว่าท่านจะดูถูกผู้อื่นนะครับเหยียดหยามน้ำใจอีกฝ่ายหนึ่งตลอดเวลานะครับนำไปสู่ความขมขื่นและการเกลียดชังซึ่งกันและกันในระยะยาวนะครับ ตัวอย่างเช่นเอวากระทำความผิดก็จะส่งผลต่อการ โทษนะครับ โยงไปถึงงูนะครับส่วนอาดามก็เช่นกันก็จะโยงไปถึงความผิดของภรรยาต่างคนต่างก็โยนความผิดซึ่งกันและกันดังนั้น การจัดการตัวเองเกี่ยวกับความมุ่งเน้นเพื่อการตอบสนองของตัวเองฝ่ายเดียวนั้นจึงมีความสำคัญมากต่อการใช้ชีวิตคู่นะครับ เมื่อเรามุ่งแต่การที่จะตอบสนองความต้องการของตนนั้นจึงส่งผลทางด้านอารมณ์เช่น มีความโกรธมีความฉุนเฉียวต่อกันตลอดเวลานะครับเหมือนบทเพลงที่บอกว่าโกรธไหลย้อนนั่นเองนะครับ แนวทางการเยียวยาปัญหาชีวิตครอบครัว ที่ยังคงสับสนด้วยหลักการ ปรัชญาและจิตวิทยาของมนุษย์อีกประการหนึ่งก็คือว่าการทำสัญญา ร่วมกันเช่นการกำหนดแนวทางทำสัญญาร่วมกันผู้ให้คำปรึกษาก็จะถาม ตั้งคำถามว่าสามีหรือภรรยาคุณต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งทำให้คุณพึงพอใจเรื่องอะไรมาก นะครับให้คุณพึงพอใจเรื่องอะไรบ้างนะครับ บอกมา ห้าประการนี้ครับเป็นตัวอย่างจากนั้นก็แต่ละฝ่ายก็มีการบันทึกข้อตกลง ร่วมกันนะครับ ว่าคุณจะต้องทำสิ่งนี้ให้กับฉันห้าประการ ส่วนคุณก็ต้องทำสิ่งเหล่านี้ สิ่งที่ดีให้ผมพึงพอใจห้าประการด้วยเช่นกันจากนั้นแต่ละฝ่ายก็จะเฝ้ารอว่า เขาทำหรือเปล่าแล้วใครจะพลาดก่อนกันนะครับคือทำผิดสัญญานั่นเองจากนั้นก็กลับสู่ความขัดแย้งเหมือนเดิมครับเนื่องจากเป็นหลักการที่ทำให้เกิดความเห็นแก่ตัว คือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแทนการที่จะให้พระเยซูคริสต์นะครับเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สามถึงสี่นะครับเป็นการละทิ้งนะครับ อย่าทำสิ่งใดในการทุ่มเถียงหรืออวดดี แต่จงมีใจถ่อมถือว่าคนอื่นดีกว่าตัว อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียวครับแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นด้วย ส่วนการกระทำความดีนั้น หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อสิบแปด ท่านทั้งหลายเป็นผู้รับใช้พระเจ้าจงเชื่อฟังนายของท่านด้วยความยำเกรง ทุกอย่าง ไม่ใช่เฉพาะนายที่เป็นคนใจดีและสุภาพเท่านั้น แต่ทั้งนายที่ร้ายด้วยนะครับ ลำดับต่อไปเป็นหลักการที่หกสิบสองนะครับแม้ว่า คู่สมรสของคุณเป็นคนที่ไม่รักที่จะ ปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้า ก็ยังคง คุณก็ยังคงสามารถที่จะมีสันติสุขได้นะครับ แม้ว่าคู่สมรสของท่านเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เป็นผู้ที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าและเขาก็ปฏิเสธในการที่จะกระทำตามพระวจนะของพระองค์ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะสามีภรรยาก็ตามท่าน ดำเนินชีวิตเหนือระดับนะครับคือท่านก็ยังคงมีสันติสุขได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ เกินกว่าที่กำลังของมนุษย์จะกระทำได้นอกจากอิสรภาพของท่านจะต้องพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็เชื่อฟังพระคำของพระเจ้านะครับ สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ ข้อที่ หนึ่ง หกห้านะครับ สันติสุขอันยิ่งใหญ่นะครับบุคคลนั้นที่รักพระบัญญัติของพระองค์มีสันติภาพใหญ่ยิ่ง ไม่มีสิ่งใดกระทำให้เขาสะดุดได้ครับ ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของสันติสุขอันแท้จริงนะครับเป็นสันติสุขอันยิ่งใหญ่ บุคคลเหล่านั้นที่รักพระราชบัญญัติของพระองค์นั้นมีสันติภาพใหญ่ยิ่งนะครับไม่มีสิ่งใดกระทำให้เขาสะดุดได้เลยครับ ทำไมเราไม่มีสันติสุขที่แท้จริงนะครับ เนื่องจากว่าเราเองเนี่ยรอคอยที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่ง เปลี่ยนแปลงซะก่อนเพื่อเราเองจะได้สบายนะครับซึ่งเป็นการรอคอยที่เจ็บปวดและทรมานมากทีเดียวนะครับ ดังนั้นจึงไม่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมหรือเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นนะครับท่านสามารถที่จะมีสันติสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ผ่านกระบวนการการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์และการเชื่อฟังพระคำของพระเจ้านะครับ หลักการที่หกสิบสามนะครับในขณะที่คุณเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าอย่างต่อเนื่องและเป็นพระพรแก่คู่สมรสของคุณด้วยนะครับ โดยเฉพาะตำแหน่งของผู้ที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับ ซึ่งท่านเองจะต้องปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าทุกข้อนะครับโดยการตรวจสอบนะครับหรือบทเรียนนี้เรียกว่าการเผชิญหน้าตัวเองนะครับและก็จะเป็นพระพรต่อคู่สมรสและครอบครัวของคุณนะครับ โรมบทที่สิบสองนะครับข้อที่เก้าถึงยี่สิบเอ็ด จงให้ความรักปราศจากมารยา จงเกลียดชังสิ่งที่ชั่วนะครับจงยึดมั่นอยู่ในสิ่งที่ดี จงรักกันฉันพี่น้องส่วนการที่ให้เกียรติกันและกันนั้นจงถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัว สำหรับบทเรียน บทที่สิบสี่นะครับเกี่ยวข้องกับชีวิต ในคู่สมรสนะครับก่อนตอนที่หนึ่งนี้ก็เป็นการทบทวนนะครับชีวิตคู่สมรสนั้นเป็นพันธสัญญาของพระเจ้าคำว่า พันธสัญญานี้มีความแตกต่างจากสัญญานะครับพันธสัญญาก็คือว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ จะต้องดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความ สันติสุขร่วมกันนะครับมีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางแล้วก็เป็นการกระทำเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าและให้พระองค์ทรงพอพระทัยนะครับ ส่วน การดำเนินชีวิตเพื่อที่จะ ครบถ้วนนั้นจำเป็นจะต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับ ทั้งสองฝ่ายสามีภรรยาจะต้องมีเวลาในการที่จะเฝ้าเดี่ยวแล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่โดยการสนทนากับพระเจ้านะครับสำหรับพระธรรม ที่จะต้องข้อท่องจำเพื่อที่จะเผชิญปัญหาร่วมกันก็คือว่ามีพระองค์ทรงเป็นศูนย์กลางนั่นเองนะครับอยู่ในปรากฏอยู่ในพระธรรม เอเฟซัสบทที่ห้านะครับข้อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้านะครับจงยอมฟังกันและกันด้วยความเคารพในพระคริสต์ ฝ่ายภรรยาก็จง ฝ่ายสามีก็จงรักภรรยาของตนเหมือนอย่างที่พระคริสต์ได้ทรงรักคริสตจักร และทรงประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักรก็หมายความว่า พระองค์ประทานชีวิตของพระองค์เพื่อคริสตจักรนะครับทั้งสามีภรรยาก็ต้อง มอบชีวิตให้กันและกันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพื่อเห็นแก่การถวายเกียรติแด่พระองค์ นะครับ แล้วก็นำ ข้อพระคำของพระเจ้าในการเผชิญสถานการณ์ความขัดแย้งนะครับนำมาซึ่งการละทิ้งความขัดแย้งและการทุ่มเถียง และก็นำมาซึ่งความรักที่แท้จริงที่ปราศจากเสแสร้งหรือว่ามารยานั่นเองนะครับ จึงขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรชีวิตคู่ของ พี่น้องหรือผู้ที่กำลังที่จะแต่งงานด้วยเช่นกันนะครับ ผมจะขออนุญาตอธิษฐาน ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระสัญญาของพระเจ้าและแนวทางมาตรฐานแห่งพระคำของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตคู่สมรสตอนที่หนึ่งนี้นะครับ ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระลักษณะของพระองค์ ทรงงดงามเป็นอย่างยิ่งพระองค์ได้ทรงเชื่อฟังพระบิดา และพระองค์สามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในการปฏิบัติผู้คน ด้วยความรักโดยฐานะที่ถ่อมใจและก็ถ่อมใจในฐานะที่เป็นทาสซึ่งไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆเลย ดังนั้นจึงขอพระเจ้าได้ทรงประทานข้าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ดำเนินชีวิตตามพระลักษณะของพระองค์ และก็จะส่งผลต่อการดำเนินชีวิตต่อชีวิตคู่และก็จะเป็นคำตอบสำหรับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งจากการดำเนินชีวิตที่รับเรื่องราวต่างๆเข้ามาจากภูมิหลังหรือองค์ความรู้ที่มีอยู่ แต่จะนำมาซึ่งการเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าและการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนต่อไป จึงขอ พึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพาฤทธิ์อำนาจแห่งการทรงไถ่ของพระองค์ และก็พระวจนะของพระเจ้าที่มาอาบจากพระโอษฐ์ของพระองค์นั้นได้ดำเนินอยู่ ขอพระเกียรติ และการสรรเสริญเป็นของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ